นกกระปูดเล็ก Lesser Coucal ข้อมูลทั่วไป ชื่อวิทยาศาสตร์ Centropus bengalensis เป็นนกประจำถิ่นที่พบได้บ่อยในเกือบทุกภาคของประเทศไทย และเป็นสัตว์ป่าคุ้มครอง ตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พ.ศ. 2535 ถิ่นอาศัย ชอบอาศัยและหากินตามทุ่งหญ้าสูงๆ ทุ่งนา ริมน้ำ ป่าเสม็ด หรือพุ่มไม้รกๆ ทั้งในที่ราบต่ำและบนภูเขาสูง ลักษณะ นกตัวเต็มวัยมีขนาดลำตัวยาวประมาณ 38 เซนติเมตร ชุดขนปกติ หัว คอ และหลังจะเป็นสีน้ำตาลแกมเทา มีลายขีดสีน้ำตาลอ่อนกระจาย พฤติกรรม มักหากินตัวเดียวตามลำพัง โดยการเดินหรือปีนป่ายไปตามพุ่มไม้รกๆ อาหารได้แก่ แมลงต่างๆ และสัตว์เลื้อยคลานเล็กๆ บินได้ในระยะสั้นๆ เสียงร้องฟังคล้ายเสียง ปูดปูด การผสมพันธุ์จะสร้างรังเป็นรูปทรงกลมตามโคนกอหญ้าหรือพุ่มไม้ ฤดูผสมพันธุ์จะอยู่ในช่วงเดือนมิถุนายนถึงกันยายน